เคยรู้ปะครับว่าไอเทมธรรมดาอย่างหลอดที่เราใช้ดูดน้ำกันอยู่ทุกวันเนี่ยสามารถทำให้รสชาติของเครื่องดื่มแก้วโปรดเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ แค่เปลี่ยนชนิดของหลอด รสชาติก็เปลี่ยนแล้วจริง ๆ ครับ
เรื่องนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์รองรับนะครับผม โดยขนาด รูปทรง และวัสดุของหลอด มีผลต่อการเติมอากาศหรือ aeration ลงไปในเครื่องดื่มขณะดูด ซึ่งเจ้าอากาศเนี่ยแหละครับ คือตัวการสำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่าง
มาเริ่มกันที่หลอดขนาดเล็กนะครับ ด้วยขนาดที่เล็กทำให้ปริมาณของเหลว และอากาศที่ไหลผ่านมีจำกัด มันจึงช่วยขับเน้นรสชาติของเครื่องดื่ม ให้พุ่งตรงและเข้มข้นขึ้น เหมาะกับเครื่องดื่มที่ต้องการลิ้มรสแบบเน้นๆครับ
ส่วนหลอดอ้วนๆ อย่างหลอดชานมไข่มุก จะทำให้เราดูดเครื่องดื่มพร้อมกับอากาศเข้าไปได้เยอะขึ้น ช่วยให้รสชาติโดยรวม นุ่มนวล กลมกล่อม และลื่นคอกว่าเดิม เหมือนได้ดื่มเครื่องดื่มที่ผ่านการเติมอากาศมาอย่างดีครับ
หลักการนี้มันคล้ายกับการดื่มไวน์เลยครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญมักจะแกว่งแก้วก่อนดื่ม เพื่อให้ไวน์ได้สัมผัสกับอากาศ และปลดปล่อยกลิ่นหอมฟุ้งออกมา ซึ่งกลิ่นเนี่ยนะครับที่ช่วยเสริมรสชาติไวน์ให้ดีขึ้นนั่นเอง
นอกจากขนาดแล้ว วัสดุที่ใช้ทำหลอดก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดพลาสติก หลอดแก้ว หรือหลอดโลหะ ก็ให้ความรู้สึกและรสสัมผัสที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงครับ
อย่างหลอดที่ทำจากโลหะหรือสแตนเลส จะนำความเย็นได้ดีกว่าวัสดุอื่น ทำให้ทุกครั้งที่เราจิบเครื่องดื่มเย็นๆ จะรู้สึกสดชื่นขึ้นเป็นพิเศษ เพราะความเย็นที่ส่งผ่านมาถึงริมฝีปากโดยตรงครับ
อีกปัจจัยสำคัญที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ก็คือจมูกของเราครับ การรับรสชาติอาหารและเครื่องดื่ม อาศัยการรับกลิ่นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว หลอดที่กว้างขึ้น จะทำให้กลิ่นหอมของเครื่องดื่มลอยเข้าจมูกเราได้ง่ายขึ้นครับ
ฉะนั้นแล้วการเลือกหลอดให้เหมาะกับเครื่องดื่มแต่ละชนิด จึงเป็นเหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์เล็ก ๆ ที่น่าสนุกครับ อยากได้รสเข้มข้นเต็มคำก็ใช้หลอดเล็ก อยากได้ความนุ่มนวลสดชื่นก็ใช้หลอดใหญ่ ลองไปผสมผสานกันดูนะครับ
สรุปคือแค่เปลี่ยนหลอดรสชาติก็เปลี่ยนได้จริงครับ ทั้งจากขนาดที่ช่วยเติมอากาศ และวัสดุที่ให้สัมผัสแตกต่างกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบใช้หลอดแบบไหนกับเครื่องดื่มอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับ